เขาเรียกอะไรตกใจครับอาจารย์พอ จังหวะนั้นที่มีอะไรบางอย่างมาเคลื่อนตัวอาจารย์ไปอาจารย์ก็ช็อกอาจารย์ยังนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับยังไม่ได้ไปไหน
สวัสดีครับอยู่กับช่อง TEE TADEO นะครับอยู่กับรายการ TEE GHOST Story นะครับ สวัสดีครับอาจารย์เอ๊ะ
สวัสดีครับเศรษฐีแล้วก็ FC ช่อง TEE TADEO นะครับสวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ครับอยากให้อาจารย์เล่าเรื่องนะครับเรื่องที่ตอนเด็กอะครับอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่ารถคว่ำอะครับเป็นยังไงอะครับความเป็นมาครับอาจารย์
ครับได้ครับ ก็เรื่องราวนี้เกิดขึ้นตอน อาจารย์น่าจะยัง อยู่แค่อนุบาลได้นะครับ
ครับ
อนุบาลหรือป.1 ประมาณนี้ครับก็ยังจำเหตุการณ์นี้ได้ดีอยู่ เป็นเรื่องราว เรียกว่าตัวตึงประจำหมู่บ้านแล้วกันเนาะ
ครับ
ซึ่ง หมู่บ้านที่อาจารย์อยู่เนี่ยครับมันก็ สมัยนั้นนะรถลาเนี่ยมันยังไม่มีครับตอนเมื่อ ย้อนกลับไปน่าจะเกือบ40 ปีนะ30 ปลายๆเกือบ40 ปี
ครับอาจารย์
ทั้งหมู่บ้านเนี่ยจะมีรถยนต์สมัยนั้นเขาเรียกว่าดัสสันนะ
ครับ
อาจจะมีแค่2 คันนะครับจะมีบ้านเหนือคันหนึ่งก็คือบ้านอาจารย์แล้วก็บ้านใต้คันหนึ่งของผู้ใหญ่บ้าน ซึ่ง เวลาที่รถสตาร์ทได้ยินเสียงเครื่องนี่เด็กๆในหมู่บ้านก็จะวิ่งกันมาทีเพื่อมาขึ้นรถนะ
ครับ
แค่มันเคลื่อนตัวเนี่ยเด็กๆแค่ได้นั่งเคลื่อนตัวเขาก็ดีใจกันแล้วครับก็เฮฮาสนุกสนานกันสมัยเราเป็นเด็ก แล้วก็ในคุ้ม บ้านอาจารย์เนี่ยบ้านเหนือเนี่ยครับ ซึ่งก็จะมีเด็กๆอยู่เยอะเหมือนกันครับ10 กว่าคน ครับก็บ้านติดๆกันนะครับก็คือ ทีนี้ เนื่องจากหมู่บ้านเนี่ยครับเป็นหมู่บ้านที่ติดกับแม่น้ำโขงเนาะ
ครับ
แล้วก็ จะมีลำห้วยนะครับที่ไหลไปสู่แม่น้ำโขง ซึ่งลำห้วยเนี่ย คือไหลมาจากน้ำตกถ้ำนาคีเนาะ
ครับอาจารย์
นะครับก็คือลำน้ำขิง นะครับ แล้ว ตรงถ้าเป็น หน้าแล้งเนี่ยครับ เนื่องจากสมัยที่ยังเด็กเนี่ยมันยังไม่มีฝายน้ำล้น เพราะน้ำห้วยเวลามันแห้งมันก็จะแห้งเลยมันก็จะเหลือก้นน้ำเขาเรียกก้นอยู่ติดอยู่ตรงห้วยครับคือลึกลงไปในก้นห้วยอย่างเงี้ยเวลา หน้าแล้งก็ต้องไปตักน้ำขึ้นมาสมัยนั้นยังไม่มีน้ำประปานะที
ครับ
สมัยนั้นหมู่บ้านไม่มีน้ำประปา ก็ถ้าน้ำดื่มก็จะใช้ บ่อที่อยู่ในวัดนะครับหลังบ้าน แต่ถ้าน้ำใช้เนี่ยครับก็ต้องไปตักที่ห้วยขึ้นมา แล้ว
อืมครับ
เวลาไปตักเนี่ยครับ มันก็จะมี บางคนก็จะเดินไปหาบน้ำเนาะสมัยนั้นนะครับก็คือเดินจากหมู่บ้านแล้วก็เดินไปตรงท้ายบ้านที่เป็นสะพานนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงสะพานเนี่ย ก็จะมี เป็น ศาลเจ้าที่นะครับแล้วก็ เป็นตรง ที่เป็นที่นั่นเขานับถือกันก็คือเป็น ศาลของย่านาคีนะครับ ก็คือที่เรามีความเชื่อว่าทุกวันพระท่านจะขึ้นมาตามลำห้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำคนแถวนั้นแถวหมู่บ้านนะครับ ทีนี้พอเวลาไป ตักน้ำเนี่ยครับอย่างที่บอกครับเด็กๆก็เห็นรถเคลื่อนตัวก็สนุกแล้วนะ
ครับ
แล้วเวลาไปตักน้ำเสียทีนึกถึงเนาะคนแบบเด็กๆก็จะเดินตามกันไปใช่ไหม บางคนก็เข็นรถเอารถเข็นนะบางคนก็หาบไอ้ คุน้ำถังน้ำนะครับขวดน้ำเดินตามกันไปสนุกสนานตามภาษาเด็ก แต่ ถ้าเกิดว่าเรามีแบบ งานหรืออะไรเนี่ยต้องใช้น้ำเยอะๆเนี่ยครับการเดินไปหาบเนี่ยมันเหนื่อย
ครับ
ก็จะใช้รถนะครับแล้วก็เอาถัง200ลิตร ขึ้นไปหลังกระบะเนาะแล้วก็ขับลงไปแล้วก็ลงไปที่ก้นห้วยครับ แล้วก็ตักน้ำเต็มๆแล้วก็ขับขึ้นมาอย่างเงี้ยเลย
ครับ ครับ
ทีนี้นะครับ มันมี วันหนึ่งครับมีคนฝันในหมู่บ้านเลยนะ
ครับ
เขาฝันว่า มี เงือกนะครับมาเตือน เงือกก็คือพญานาคในทุกวันนี้นะครับ
ครับอาจารย์
ซึ่งในฝันเนี่ยเขาเห็นเป็น ผู้หญิงสวยนะครับใส่ชุดสีเขียว
ครับ
เนาะเสื้อคล้ายๆผ้าไหม ก็จริงๆก็คือ ชุดพญานาคนั่นเองเนาะ
ครับ
ซึ่ง มาเข้าฝันคนในหมู่บ้านนะครับเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ นะครับก็มาเตือนว่า ให้ระมัดระวังเด็กๆนะครับ ซึ่ง เด็กๆในหมู่บ้านเนี่ยถึงคาด11คน
อืมครับ
และสำคัญครับ พอ ตื่นขึ้นมาเนี่ยครับเนื่องจากหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เวลาเขาฝันอะไรเนี่ยที่มันผิดสังเกต เขาก็จะไปเล่ากันที่วัด ตอนเช้า
ครับ
ๆแล้วก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่มานั่งตีความฝันกันแล้วก็จ้ำบ้างเจ้าอาวาสบ้างนะ
ครับ
เพื่อมาดูว่าอันนี้คือคิดไปเองหรือว่าจริงๆเจ้าที่เจ้าทางหรือว่า พญานาคท่านมาเตือนกันแน่ ซึ่งพอฟังแล้วเนี่ยผู้ใหญ่หลายท่านก็มองว่านี่ไม่ใช่คิดไปเองนะ อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ องค์พญานาคที่อยู่ตรงก้นห้วยครับ ตรงโค้งนั่นน่ะ
ครับ
มาเตือนก็เพราะฉะนั้นก็ให้ ระมัดระวังในหมู่บ้านจะได้ไม่เกิดอาเพศอาภัยนะ ท่านเตือนแล้ว ทีนี้นะครับพอหลังจากนั้นนะครับประมาณสักอาทิตย์กว่าๆที
ครับอาจารย์
ในหมู่บ้านเนี่ยครับ มันจะมีงานบุญเนาะ นะครับ ซึ่งคนเรียนก็ต้องเตรียมน้ำเตรียมอะไรขึ้นมาตั้งไว้ที่บ้านอาจารย์นะครับเพราะบ้านอาจารย์ติดวัดสมัย
ครับ
ตอนนี้ก็ยังติดวัดอยู่นะครับ ก็เพราะฉะนั้น ก็จำเป็นต้องเอาไปตักน้ำที่ห้วยมาเตรียมไว้เพื่องานบุญเนาะ นะครับอาจารย์ยังจำได้นะครับวันนั้นเป็นเช้าวันเสาร์นะครับ
ครับ
ตอนเด็กๆยังจำได้นะเพราะว่าที่นั่นไม่มีไฟฟ้านะครับไม่มีน้ำประปา แล้วก็ ตอนเช้าๆนะครับเด็กๆก็คึกคะนองเลยเนี่ยอ้าวทุกคนไปตักน้ำทุกคนก็พากันเอาถังแดงขึ้นรถอ่ะทีนี้
ครับ
รถกระบะไอ้ดัตสันนั้นใครมีรถกระบะยุคนั้นนี่เท่ากับมีเบนซ์ยุคนี้นะจะบอกให้ <laughs> ถือว่าบ้านได้มีฐานะนะครับ
ครับ แล้วช่วงเวลาไปประมาณกี่โมงครับอาจารย์
พอทุกคน
พอจะจำได้ไหม
ประมาณ น่าจะประมาณ10 โมงนะครับน่าจะประมาณนี้เพราะว่า จำได้ว่าเวลาเกิดเหตุเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงคนทั้งหมู่บ้านไปเต็มหมดแล้วอ่ะตอน
ครับ
พระท่านก็กำลังจะฉันเพลก็ทิ้งเพลกันไปอ่ะ
อืมครับ
น่าจะประมาณ10 โมงได้เพราะมันยังสายๆคือมันเป็นเช้าวันเสาร์แล้วเด็กๆก็หยุดเรียนกัน ทุกคนก็
อืมครับ
แค่ได้ยินว่าจะเอารถเนี่ยครับทุกคนจะได้ขึ้นรถกระบะ
ครับ
เด็กก็ดีใจนะตามภาษาเด็กนะครับทุกคนก็วิ่งขึ้นรถไป11 คนครับ คนที่ขับรถคันนี้ก็คือพี่ชายอาจารย์ชื่อพี่เอเป็นพี่ชายคนโตของอาจารย์นะครับ แล้วก็จะมี คนอื่นอีกก็จะมีพี่โอ้นะก็ญาติๆกันก็มีอาจารย์ชาญมีอาจารย์แล้วก็จะมีสี่คนแล้วนะ
ครับ
แล้วก็จะมีเด็กๆในคุ้มซอยครับท่านพวกพี่อ้วนพี่แรงต่างที่ เป็นคนที่โตมาด้วยกัน11
อืม
คนครับ
ก็คือบริเวณบ้านอาจารย์นะครับใช่ไหมครับ
ใช่เด็กๆในคุ้มเดียวกันเจ็ดคนก็ สนุกสนานครับก็พากันขนถังแดงขึ้นรถหลังรถกระบะเสร็จแล้วก็เฮ้ฮารถก็เคลื่อนตัว โอ้ดีใจเด็กๆครับได้มันเหมือนเราได้ขี่ควายเนาะ
ครับ
เฮ้ฮาสนุกสนานแต่เราได้ขี่รถยิ่งสนุกสนานนะครับ อาจารย์เนี่ยจะมีที่ประจำนะแต่ทีนี้ ที่ตรงนี้ห้ามใครนั่งถ้านั่งนี่อาจารย์จะโกรธมากแล้วอาจารย์ก็จะร้องไห้
<laughs> ครับ
มันเป็นที่ประจำ ชิติเคยดูหนังการ์ตูนเรื่องวันพีซไหม
ครับอาจารย์
ลูฟี่ที่เขาชอบนั่งอยู่ตรงบนหัวเรือครับ
อ๋อครับ
อาจารย์เองก็ชอบนั่งบนหัวรถแม่ยานาง ไอ้บูเขาเรียกอะไรตรงที่คนขับข้างบนนี่เนาะกับเขาเรียกอะไรกระบะรถอ่ะ
ครับ
เนี่ยอาจารย์ก็จะนั่งอยู่เนี่ยซึ่งจะมีอาจารย์คนเดียวที่นั่งได้เพราะเป็นรถของอาจารย์ คนอื่นนั่งไม่ได้นะ เพราะแม่ยานางเป็นของบ้านอาจารย์อาจารย์นั่งได้คนเดียว ทีนี้ก็นั่งกันไปนะคนก็เฮ้ฮาสนุกสนานร้องกันไปนะ อาจารย์จำได้ว่า พี่เอเนี่ยนะครับลุงที่เป็นคนขับเนี่ย แกน่าจะอยู่ประมาณสักม.1 หรือม.2 ประมาณนี้ครับ
ครับ
เพราะว่าแกก็ยังเป็นเด็กละอ่อน ก็แกก็ขับ แล้วก็พอ ไปถึงท้ายหมู่บ้านนะครับที่เป็นลำห้วยเนาะ มันก็จะมีทางลาดชันลงไปนะครับเป็นทางเกวียนที่ลงไปเพื่อลงไปตักน้ำกัน พอมันปุ๊บ สไตล์ธรรมดาอาจารย์ก็ เราเป็นเจ้าของเราก็ต้องไปโบกรถนะ
ครับ
อาจารย์ก็เดินลงไปก่อนตรงทางที่มันชันลงไปครับไปโบกลูกพี่ลูกพี่ซ้ายขวาซ้ายขวา แล้วเด็ก อีก9คนเนี่ยอยู่บนรถหมดเลยนะครับ
ครับ
มีอาจารย์คนเดียวที่ไปอยู่ข้างล่าง แล้ว พอกำลังตั้งลำเนี่ยจริงๆสิ่งที่เหลือเชื่อนะ อันนี้ด้วยความสัตย์นะครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ
ครับอาจารย์
อยู่ดีๆครับกลางวันแสกๆฟ้าผ่าเปรี้ยงแล้วมันมืดลงมาแล้วก็ฝนตกครับ จังหวะที่ถอยรถเนี่ยครับไม่ถึงนาทีนะครับ
ครับ
แล้วฝนก็เทตุ้มลงมานะครับตกประมาณแค่ 2-3 นาทีนะครับแล้วมันก็หยุด เอาแล้วเมฆมันมาจากไหนมันมาตกแป๊บเดียวเองนะ
ครับ
มันก็หยุด ในจังหวะที่เขากำลังจะถอยรถนะครับ ตอนนั้นอาจารย์ยังตกใจเลยครับนะอาจารย์ยังไม่เด็กแล้วก็ พอตกใจเสร็จก็ด้วยความดีใจเพราะฝนตกกับภาษาเด็กนะ แต่ทีนี้นะครับ หลังจากที่มันเกิด ฟ้าแลบอเพศอภัยฝนตกกระทันหันนะ จังหวะที่โบกรถนะครับลูกพี่มาถอยมานะครับ อยู่ดีๆครับคุณตี รถที่ค่อยๆถอยนะครับ ก็เบรกแตก
ครับอาจารย์
แล้วก็ถลายลงมาที่จากเนินสูงๆนะครับที่อาจารย์อยู่ก้นห้วยครับอยู่ใกล้น้ำ รถก็ถลายลงมาคนก็ร้องเลยนะครับ
ครับ
แล้วด้วยความที่ยังเป็นเด็กก็ตกใจนะครับก้าวขาไม่ออกครับ อาจารย์ก้าวขาไม่ออกนะครับเพราะอาจารย์ยืนตรงกลางถนนเลยนะครับอยู่ข้างล่างเลยนะ
ครับ
นึกสภาพว่าเรา ลงเนินเนาะ ลงเนินชันๆนะครับ เนี่ยแล้วรถไหลลงมาแล้วไม่มีผู้ใหญ่นะครับตอนนั้นมีแต่เด็กหมดเลย
ครับ
คนที่โตที่สุดคือพี่โอนะครับก็น่าจะอายุแค่14นะครับโตสุดแล้วนะ
ครับ
โตสุดแล้ว ตอนนั้นเด็กหมดเลย จังหวะที่มันถลายลงมาจริงอาจารย์ คือช็อกแล้วครับคิดว่า รถชน ตายแน่นอนครับ
ครับเพราะว่าเหมือนเราไม่เคยเห็นด้วยความเป็นเด็กใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่แน่รอด ว่าเราก็ตกใจแล้วมันก็เร็วมากครับ
ครับ
อาจารย์ยังจำได้ครับทุกคนร้องกรี๊ดกันนะในรถอ่ะ แล้วบอกหลบไปหลบไปหลบยังไงล่ะครับเด็กอ่ะมันก้าวไม่ออกอ่ะจริงไหมอ่ะเราตกใจอ่ะจะหลบยังไงล่ะ แต่ สิ่งที่มันเหลือเชื่อนะครับ อยู่ดีๆนะครับมันเหมือนมีอะไรมาหุ้มตัวอาจารย์นะครับที นะเหมือนเมือกเหมือนอะไรสักอย่างนะครับมาหุ้มตัวอาจารย์
ครับ
แล้วมันก็เหมือนกับลากอาจารย์ออกไปข้างๆครับ แล้วรถที่ถลายลงมาครับ มันก็โดนแค่ตรงไอ้กระจก ที่มา ข้างๆครับ ฟาดเข้าไปตรงหัวนะครับ
ครับ
ก็คือหัวแตก นะ
อืมครับ
แต่ว่ารถไม่ทับนะครับเนี่ยบาดแผลที่บนหัวอาจารย์กวนยังอยู่เลยด้านซ้ายเนี่ยที่มีเป็นแผลเนี่ยบักแป้วเนี่ยเรียกบักแป้ว
ครับ
เนี่ยครับ
แตกเลยใช่ไหมครับอาจารย์
แล้วพอ ใช่ครับแตกหัวแตกแล้วก็เนี่ยเป็นแผลอยู่ปัจจุบันเนี่ยครับ แล้ว สำคัญกว่านั้นครับพอรถมันลงไปถึงน้ำเนี่ยครับ เนื่องจากว่าในนั้นมีไอ้ถัง200ลิตรเนี่ยครับถังแดงเนี่ยนะ4ใบครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเด็กที่อยู่ในรถนะครับ9คนที่อาจารย์บอกเนาะ พอรถมันคว่ำลงมานะครับ
ครับ
7คนเนี่ยครับอยู่ในถัง แล้วพอมันคว่ำปั๊บเนื่องจากว่าในหน้านั้นมันเป็น หน้าเดือน หน้าแล้งนะครับหน้าแล้งก็อยู่ประมาณสัก ประมาณเดือนกุมภาเนี่ยครับ
ครับ
ที่นั่นมันจะเป็นโคลนนะครับ มันเป็นน้ำก็จริงแต่ว่ามันจะเป็นโคลนข้างล่างอ่ะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเวลาไปตักน้ำเราต้องตักเอาแต่ผิวหน้ามันใช่ไหม
ครับ
แต่ทีนี้พอมันลดมันหนักแล้วมันคว่ำลงไปครับ ถังทั้ง4ใบเนี่ย นะครับ มันคว่ำแล้วมันก็ เขาเรียกอะไรมันคว่ำเอาเด็กลงไปในโคลนนะเนาะ
ก็คือเหมือนเด็กอยู่
เด็กทั้งหมด
ในถังใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่อยู่ในถังทั้งหมดเลยครับ
ก็คือกิ้งตกลงไปทั้งถังทั้งคนทั้งเด็กถูกไหมครับ
แล้วก็ ใช่ถังมันใช่ถังมันคว่ำลงไปนะปากมันก็ จมลงไปในโคลนนะครับแล้วเด็กก็ไปอยู่ในถัง
อืมครับ
นะครับแล้ว ในนั้นมี กี่คนนะมี11ใช่ไหมวันนั้น11ก็จะมีอาจารย์เป็น10พี่เอคนขับ
ครับ
ก็เหลือ9นะครับ แล้วก็จะมี2คนที่กระเด็นออกจากถังเนี่ยแต่ว่าหัวเนี่ยจมลงไปในโคลนนะครับก็คือจันชาญ
ครับ
แล้วก็มีคนหนึ่งครับชื่อพี่ตุด เนี่ยคนเนี้ยก็กระเด็นลงไปในโคลนเหมือนกันก็คือเอาหัวปักลงไปเลยครับแล้วเด็กอ่ะพอหัวปักมันขึ้นมาไม่ได้นะครับเป็นโคลน
ครับ
แล้วก็ นอกนั้นก็อีก7คนก็อยู่ในถัง ซึ่งไม่มีอากาศ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับอย่างที่บอกมันเกิดขึ้นช่วงสายๆ
ครับ
พอมันได้ยินเสียงโครมครามมาเนี่ยครับเนื่องจากมันมีแต่เด็กแล้วเด็ก เขาเรียกอะไรตกใจครับอาจารย์พอ จังหวะนั้นที่มีอะไรบางอย่างมาเคลื่อนตัวอาจารย์ไปอาจารย์ก็ช็อกอาจารย์ยังนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับไม่ได้ไปไหน ส่วนพี่เอก็ช็อกนะครับเพราะว่าเขาเพิ่ง14เนาะ
ครับ
แล้วรถคว่ำแรงนะครับขนาดนั้นแล้วทุกคน กระเด็นไปจมน้ำหมดเลยจมน้ำโคลนหมด ไม่รู้วันเวลาผ่านไปนานที่ไหนนะ ตอนนั้นไม่มีสติแล้วนะอาจารย์ คือตั้งสติได้ทีนี่คือคนมาทั้งหมู่บ้านแล้วครับ
ครับ
แล้วเขาไปงมเด็กอยู่ในถังอ่ะจริงๆนะครับแล้วก็ไปงมสองคนที่จมไปในโคลนออกมา
อืม ครับ
แต่ ตอนนั้น นะครับที่มันวุ่นวายไปทั้งหมู่บ้านแล้วเนี่ยครับกว่าเขาจะงมขึ้นมาต่างเสร็จก็เที่ยงละ นะครับ แล้วเขาก็ จ้ำหมู่บ้านนะครับหมอผีเนี่ย นะครับก็ทำพิธีนะครับ ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ ขอขมาองค์ย่านาคีตรงนั้นเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้สิ่งที่ เมื่อทุกเด็กๆทุกคนนะครับเมื่อผู้ใหญ่เริ่มถามว่าเอ๊ะ ทำไมถึงรอดล่ะนะครับในเมื่อ สองคนที่จมลงไปในโคลนเนี่ยครับจริงๆอ่ะ มันตั้งครึ่งชั่วโมงอ่ะทีนี้
ครับ
มันก็ต้องมีโคลนเข้าไปในจมูกในปากเนาะคนเราใช่ไหม
ครับ
มันก็จะหายใจไม่ออก สองคนเนี้ยสติรู้ไหมเขาตอบว่าอะไร
ครับตอบว่าอะไรครับอาจารย์
เขาบอกว่า มันเหมือนกับมันเหมือนเขาจมลงไปในเมือกอะไรสักอย่างนะครับ มันหุ้มตัวเขาไว้อะครับ
ครับ
เมือกเนี้ยมันเลยทำให้ ไอ้โคลนเนาะมันไม่เข้าไปในจมูกในปากเขา เขาก็เลยอยู่ได้เป็นครึ่งชั่วโมง แล้วก็
อืม
เด็กที่อยู่ในถังแดง4 ใบเนี่ยครับ
ครับ
ตอบเหมือนกันหมดเลยครับว่า เขาอยู่ในถังอะครับตั้งครึ่งชั่วโมงเนี่ยออกมาไม่ได้เพราะมันกดลงไปใช่ไหมครับ
ครับ
แต่สิ่งที่เขาเห็นภายใต้โคลนที่เขาเห็นมันเหมือนกับมีอะไรเคลื่อนไปขึ้นมาในโคลนนั่นนะครับ แล้วมันก็เลยทำให้มันมีอากาศไหลเข้ามา
ครับ
อย่างเงี้ย เขารู้สึกว่ามันเหมือนมีตัวอะไรใหญ่ๆครับทุกคนบอกว่าที่แรกมันเหมือนปลาหรืองูหรือแต่มันใหญ่มากนะครับเด็กๆบอกอย่างนี้ แต่มันเคลื่อนอยู่ตรงพื้นที่เขายืนนะครับแต่มันด้วยความเป็นเด็ก มันยกถังนี่ออกไม่ได้เพราะว่ามันหนักเกินไปนะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เขาบอกนะครับแล้วก็
อืม
คน ที่ เขามาช่วยนะครับ นะเขาก็ได้เห็นรอยอะไรต่างๆนะครับแต่มันก็ไม่ได้ชัดหรอกว่าเป็นโคลนเนาะ
ครับ
พอทำพิธีอะไรต่างๆเสร็จนะครับมาอีกวันหนึ่งครับรถคันนี้ก็ ถูกจอดไว้ที่ตรงในวัดนะครับเพราะว่าต้องเอามา รดน้ำมนต์ต่างๆเนาะเพราะว่า คือมันเพิ่งผ่านเหตุการณ์นี้มานะครับมันอาจจะเกิด อาเพศอาภัยคือ ลองคิดสภาพครับถ้าเกิดว่าเด็ก11คนนี้ตายพร้อมกันหมด
ครับ
แต่ว่าในหมู่บ้านนี้จะไม่มีมันจะเป็นหมู่บ้านร้างเลยนะ
ครับ
จริงไหม
จริงครับอาจารย์
<laughs> มันจะไม่มีคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเลยมันจะเป็นหมู่บ้านร้างเลย ท่านก็คงจะ เอ็นดูเนาะนะครับแล้วก็อยากให้ลูกหลานของท่านเนี่ยครับยังคงดำรงอยู่ เพื่อสักการะท่าน
ครับ
รถที่จอดนะครับ ที่ตรงนั้นนะครับ สิ่งที่ วันต่อมาครับสติรถดัตสันคันนี้สีแดงนะรถอาจารย์
ครับ
ทุกคนสามารถไปพิมพ์หาได้นะครับดัตสันยุคนั้นมันจะเป็นรถคล้ายๆรถกระบะทรงเล็กหน่อย ซึ่ง ตื่นเช้ามาครับสติ ประมาณ ตี 5ชาวบ้านตะโกนโวกเวกโวยวายอะไรแบบวุ่นวายหมดเลยครับ
ครับ
แล้วเขาก็มาเรียกพ่อไปดูอาจารย์ก็ตื่นงัวเงียครับแม่อุ้ยอาจารย์ก็เลยพาเดินไปด้วยนะครับ เพราะตอนนั้นหัวแตกนะครับก็มันก็ ติดแผลไว้นะครับ พอเดินไปดูเพราะบ้านอาจารย์ติดวัดเนาะรถจอดอยู่ใต้ต้นโพนะก็เดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว สิ่งที่ทำให้ ทุกคนอ้าปากค้างนะครับ
ครับ
นี่คือปาฏิหาริย์นะครับ คือมีรอยงูใหญ่ทั่วรถเลย
ครับ
ทำให้ทุกคน ยกมือท่วมหัวว่า ท่าน มาปกปักรักษาลูกหลานทุกคนเนาะ
ครับ
เสียดายครับยุคนั้นไม่มีโทรศัพท์ ถ้างั้นคงได้ถ่ายให้ดูว่า รอยพญานาคบนรถเป็นยังไง นี่ก็คือ ที่มาที่ไปนะครับที่อาจารย์ถึงบอกว่า อาจารย์คือลูกหลานของท่าน
ครับ
อาจารย์เกิดที่นั่นโตที่นั่นกินน้ำกินดินกินพืชกินอากาศของท่าน มันก็เหมือนสายเลือดท่านเนาะ
ครับอาจารย์
ไม่แปลกที่ เราจะสัมผัสได้หลายๆอย่างและท่านก็จะปกปักรักษาพวกเราตลอดเวลาที่ผ่านมา ครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่เกิดขึ้นจริงกับ บักยุ่งคนนี้นะ
ครับอาจารย์
เอาไว้
อืม
จึงได้ฉายานี้มาอีกหนึ่งครั้ง
ครับ <laughs> แล้วก็คือเด็กเด็กทั้งหมดนะครับอาจารย์ก็คือคนที่ลงไปในน้ำในโคลนเนี่ยก็คือพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
อืม
เพราะไม่มีอะไรเคลื่อนอยู่ข้างล่างแต่มันมองไม่เห็น
ครับ
เพราะมันมืดนะครับเด็กที่อยู่ในถังนะ แต่เขาบอกว่าเวลาที่อันนี้มันเคลื่อนมามันก็จะมีอากาศโผล่เข้ามาด้วยก็จะทำให้เด็กหายใจได้
แล้วจากนั้นมีเรื่องราวอะไรเพิ่มอีกไหมครับอาจารย์จากที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะครับอาจารย์
มีตลอดครับ
อืม
ถึงได้มีที่มาของตัวตึงชื่อบักยุ่งเลย
ครับอืม
ก็มีโอกาสคงได้มาเล่าให้ฟังเรื่องราวอื่นนะครับเพราะว่า มีเหตุการณ์ที่ประสบพบเจอหลายเรื่องที่นั่นนะด้วยตัวเองแล้วก็ทั้งหมู่บ้านที่ประสบไปด้วยกัน
ครับ โอเค
จากผู้ค้นหาเป็นผู้ประสบภัยก็มี
ครับ <laughs> ได้ครับอาจารย์ ก็อยากให้อาจารย์นี้ครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางการติดตามครับอาจารย์มีช่องไหนบ้างครับอาจารย์
ครับก็ ช่องอาจารย์นะครับอาจารย์เอกตาเทพทิพย์นะ TikTok นะครับ ช่องจริงผู้ติดตาม 50,000 นะครับ แล้วก็เพจนะครับอาจารย์เอกตาเทพทิพย์ YouTube อาจารย์เอกตาเทพทิพย์นะแล้วก็ ช่องทางอื่นนะครับก็ที่ Google นะพิมพ์ว่าตาเทพทิพย์เลยนะก็เจออาจารย์เลยนะ
ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ครับก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่สละเวลามานะครับโอเค
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับอาจารย์นะครับ
ครับผมครับ
โอเคครับ สวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ